โอเค
เดี๋ยวอันเนี้ย
ใช่
รูปภาพเนี้ยแปลว่าอะไร
อันนี้ทายที่ว่าอะไรไม่รู้อะไรแตงโม เห็นเลยว่าแตงโม
เป็นอันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่คนละอันรูปหนึ่งอันหนึ่ง
ทำไมมี ปลากินมด
อ๋อ น้ำรดมดกินปลา
เออน้ำมาปลากินมด
น้ำมา ปลากินมด
ใช่
อืม
อันนี้หนีเสือป่าจระเข้เหรอ หนีเสือ ไม่มีเสือ วานอนได้แก้วเหรอ
ใช่วานอนได้แหวน
วานอนได้แหวนนะครับ รูปนี้อะไรครับเข็น
เข็นอะไรไม่รู้เข็นครกขึ้นภูเขามั้ง
ครก ขึ้นภูเขา อันนี้อะไร วาดวิมาน
วาดวิมาน
อันนี้อะไรอะครับ
ไม่รู้
ไหแตกเหรอ
ไม่ใช่
โทษปี่โทษกองเหรอ
ไม่ใช่
เขากำลังกวาดอะไรอยู่ป้าแล้วเขาทำแตกอะ
เขาทำแต่ว่าโดนดุ
ทุกคนว่าอะไรครับภาพนี้
เออ
นะครับสุภาษิตอะไรครับ
ช่วยช่วยช่วยทายเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวถ้าใครทายได้ช่วยคอมเมนต์ ช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็อยากทราบเหมือนกันครับผมขอบคุณมากนะ ภาพต่อมาเลยครับ
ไม่รู้อะไร
อันนี้ชี้โพงให้กระรอกเนาะ
แต่อันนี้ไม่รู้อะไรไฟ จีไฟเหรอหรืออะไรหรือใส่ไฟ
เออ อาจจะเป็นใส่ไฟก็ได้
ไม่มันเป็นคำสุภาษิตไงเชือดไก่ให้ลิงดู
มองได้หลายอย่างอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเชือดไก่ให้ลิงดู อันนี้อะไรครับ
อ่า แก้วแก้วน้ำตาลกับแก้วน้ำคืออะไรแก้วฟ้า ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ย
น้ำตาลกับฟ้ายิ้มอ่ะ น้ำร้อนน้ำอะไร
ไม่รู้ค่ะ น้ำอะไร
โอ้อันนี้ก็ยากนะครับ
โอ้
มีใครตอบได้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
น้ำอะไร
ภาพต่อมาครับ
นะ ปิดทอง
ปิดทองหลังพระ
อันนี้อะไรคว่ำบาตร
อ๋อคว่ำบาตรใช่ใช่
อะไร
ภาพนี้อะไรครับ
อะไรไก่เหรอ
ไก่ทำไมไก่เบรกอ่ะ
ไก่เห็นพระ ไก่เห็นพระ
ไก่เห็น
ไก่เห็น ไก่เห็นนมวัว
ไก่เห็นนมพระพระเห็นนมไก่เหรอ
ไม่ใช่
ภาพนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยผม <laughs> ดูหน่อยครับว่าเป็นสุภาษิตอะไรนะครับ
อะไรอันนี้ไม่รู้
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแมวกินปลาย่างเหรอมันเป็นคำสุภาษิตไง
นี่ไงอย่าไว้ปลาย่าง ให้แมวอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อย่าเอาปลาย่างไว้ให้แมว
น่าจะใช่แล้วสุนัขอ่ะ ต้มเนื้อสุนัขเหรอ
อย่าเอาข้าวไว้ให้หมาอย่าเอาปลาไว้ให้แมว
เอออย่าเอาข้าวไว้ให้หมาอย่าเอาปลาไว้ให้แมว
อย่าเอาข้าวไว้ให้
ภาพนี้ต่อครับ
ไม่รู้อ่ะ
ชวนกันไปทำบุญเหรอครับ
ช้างอะไร
ไม่ภาพนี้ก่อนนะชวนทำบุญเหรอ
ไม่รู้
ไม่ได้อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าช้าง
งางวง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม มีใครได้ไหม มีใครได้ไหมครับ
หายตามภาพไปนี่อันนี้เห็นช้างขี้ตามช้าง
เห็นช้างขี้ คนนี้เลยขี้ตามช้างครับ และภาพนี้ใช่อะไรใช่ไหมเนี่ยเกี่ยวไหม ไม่แน่
รักกันรักกัน
อันนี้อะไรอะครับ
อะไร
คางคกขึ้นวอ
ตังโคขึ้นวอแต่อันนี้ไม่รู้อะไร ชี้ทางให้เสือ
ชี้ทางให้เสือ จริงๆมันก็ใช่นะชี้ทางให้เสือ แต่ด้านหลังมีใบไม้ด้วยดิ
ใบไม้อ่ะ
อันนี้ก็ช่วยหน่อยนะครับ ว่าสุภาษิตอะไรนะครับ
เริ่มไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ยตอบโจทย์เหรอ สอง สอง สองสองบวกสองคูณโอ้โหเท่ากับสี่เหลี่ยม โอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ก็ไปต่อ
อันนี้รู้เลยกบในกะลา
อืม หัวล้านได้หวี
อ้าวหัวล้านได้หวีครับ
สื่อดอนเนี่ย หมาเห่าเครื่องบิน
โอ้โหใช่อยู่แล้วหมาเห่าเครื่องบินเครื่องบินสีม่วงด้วยเหรอเนี่ย
กระต่ายหมายจัน
กระต่ายหมายจันทร์
อันนี้อะไรอ่ะ
กระต่ายตื่นตูม
ไก่ตื่นตูม
ใช่ไหม
อ่าอันนี้หมาอะไรไม่รู้
ยื่นหมูยื่นแมว
เลี้ยงหมูเลี้ยงแมวอันนี้หมาอะไร หมาหัวเน่า
เออ
ใช่ไหมหัวมันเน่า
มาหัวเน่าใช่
จับแพ้จนแก่
จับแพะชนแกะครับผม
อะไรอะมีหางอะคนมีหาง
อันนั้นยก
ยกเขาออกจากอกยกภูเขาออกจากอก
ก็น่าจะใช่นะ
แต่อะไรหางวานอนวิจาวานอน
นี่อะไรอ่ะตัก น้ำ ใส่ปากเหรอ อือหือ
ทางโลกดู
มันเขาไม่ชะโงกดูอะดิ
องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
อ๋อ องค์พระ มาพูด
ไม่ใช่ อะ
เอาไม่ใช่เหรอ
อะไรไม่รู้
ฝั่งนี้คืออะไรครับ
กินบนเรือนขี้เราบนหลังคาไง
อ๋อกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาภาพนี้คือน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย
ไม่เราก็ไปได้แล้วไป งมเข็มในมหาสมุทร
งมเข็มในมหาสมุทรใช่เลยอันนี้ล่ะ รับขวัญ
อะไรขวานให้บินไม่รู้ เปิดหาดู
เหรอทำไมต้นไม้เป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่รู้ จามขวานให้บิน
อ๋อจามขวานให้บิน
ใช้ขวาน
สอนปักอกเหรอ แทงใจดำ
อืม
เนี่ยแทงใจดำ ปั้นน้ำเป็นตัว ใช่ปั้นน้ำเป็นตัว อันนี้อะไรอ่ะ ไล่หมาขี้เหรอ
ไม่รู้ขี้เยอะจัง
ไล่หมาขี้ <laughs> มีใครตอบได้ช่วยหน่อยนะครับภาพนี้ ก้างขวางคอเหรอ
กลางขวางคอ
ใช่เหรอ เล่นกับหมาหมาเลียปาก
ใช่แต่ถ้าไม่ใช่
ภาพนี้อะไรอ่ะ
ต่อหน้าอะไรรับหลังอะไรต่อหน้ามาพักรับหลัง เนี่ย
ต่อหน้าพูดดีรับหลังทิ่มแทงเหรอ
หลอกลวงอ่ะ ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ
เอ๊ะ หน้าไหว้หลังหลอก
ใช่ประมาณแบบนี้แหละหน้าวายนี่ไงหลังจะฆ่า
อ๋อ มือไม่มือถือสากปากถือศีลเนาะไม่ใช่ อันนี้ทำไมอุ้มแมวอะครับหนูอะไรครับเนี่ย
อยู่บนฝา อยู่ล่าเริง
แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
อ๋อแมวออกจากบ้าน
<laughs> ไม่ใช่แมวออกจากบ้าน
โอ้อันเนี้ยสำหรับเขาเลยเนี่ย
ดินพอก ดินพอกหางหมู
หางหมูใช่
<laughs> หมูน่ารักจัง
นี่อะไรเนี่ย
ทำนาบนหลังคน
ถูกต้อง อันนี้คือปากกาอะไร
ปากเข็มเหรอ
ปากกาอะไรเนี่ย
ปากกาเหรอ
ปากเหี่ยวปากกาคืออะไรหรือเปล่า
อ๋อเออปากเหี่ยวปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เห็นมีเหี่ยวเลย
กาตกใจ ว่าคนนี้เขาเป็นอะไรครับ อันนี้อะไรอ่ะ รักดีหามจั่วรักชั่ว
โอ้เก่งมาก
หามเสา นะครับภาพนี้
อ๋อ อะไรนะ สอนจระเข้ว่ายน้ำสอนพระอะไรนะ สอนพระให้นั่นแล้วก็สอนจระเข้ว่ายน้ำ
เหรอสอนจระเข้ไว้ นะ อ้าวอันนี้อะไรครับ
ไม่รู้ว่า เด็กผี แมนยู
เนี่ยนะ แมนเชสเตอร์เอ้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะอ้าวแมนยูแมนยูเด็กผี รักลูก
ให้ปลูก
ให้ผูก
รักวัวให้ปลูกรักลูกให้ตี
อ๋อรักวัวให้ผูกแล้วก็รักลูกให้ตีนะครับ
กิ้งก่าได้ท้อง
เห็นไหมรักลูกไม่ให้ลูกเล่นการพนันนะครับ อ๋ออันนี้กิ้งก่าได้ทองนะครับโอ้โหมีใครตอบถูกมั่งไหมครับ อันนี้กำลังตกปลา ขี่ช้างจับตั๊กแตนและอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
บ่อปลากระพง ใครได้ไหมครับเนี่ย
เออ ปั๊มไหอะไรไม่รู้อ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะ
โอ้อันนี้ก็ยากนะมีใครตอบได้ช่วยคอมเมนต์ตอบให้ด้วยนะครับ
ไม่รู้ต้องถามน้องเขาคืออะไร ช้าง
อันนี้อะไรใบบัว
ช้างตายทั้งใบช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิด
เอาใบบัวเป็ดไม่มิด
อันนี้แหละ ไก่เห็นตีนงู
อันนี้
งูเห็นนมไก่
ไก่อะเห็นตีนงูเห็นไหม แล้วงูครับเห็นนมไก่
ก็เห็นนมไก่
เห็นไหม ใช่เลยโอ้โห อันนี้แหละ
หนูตกของข้าวสาร
โอ้โห ใช่เลยครับหนูตกถังข้าวสารนะครับ มีใครตกถังข้าวสารไหมครับเนี่ย
เห็นแล้วไม่น่า ไม่ตกเลยในโลกอันนี้อะไรแมวอะไร น้ำยาย้อมแมว อะไรว่าย้อมแมว ย้อมแมวอะไรย้อมแมวไม่รู้
แมวอะไรครับ
ย้อมแมว
แมวสีหรือเปล่าแมวสีสวาด
ใช่ก็ย้อมแมวไง
อ๋อ คือย้อมแมว
โกหกอ่ะไออะไรหลอกอ่ะย้อมแมว อ่ะไม่ดี
ลำไม่ดีโทษปี่โทษกองนั่น
นี่เพลงแม่น้ำละลายน้ำเพชร
ยังฝั่งนี้ก่อนครับปานาติปาตาคืออะไรครับ
มือถือสาก
ปากถือศีล
ปากถือ
อ๋อมือถือสากจริงๆด้วย
ใช่ อันเนี้ยสีซอให้เราฟัง
สีซอให้บัฟฟาโลฟังครับ
เขียนเสือให้วัวกลัว
เขียน โอ้โหนึกว่าเขียนลีโอ ให้หัวกลัว
อะไรอะอะไรหู หูติดกำแพง
เอา นี่ไงประตูมีหูเอ้ย
อ๋อปากมีหูประตูมีช่อง
เออปากอะมีใช่
ไม่ใช่
ประตูมีตา
ประตู
กำแพงมีหู
เออกำแพงมีหูประตูมีตา
นะครับเวลาจะพูดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยก็
กำแพงมีหู ให้ระวัง
ให้ระวังเอาไว้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่มันเป็นความลับในโลกนี้นะครับผม
โควิดโควิด โควิดคืออะไรอ่ะ
โอ้โหนี่ภาพนี้อะไรครับเนี่ย
เออ ทันสมัยมากอันนี้โควิด ลากแยกไว้อะไรจากลุงตู่
เอ๊ะ อันนี้การเมืองหรือเปล่า
ลองเข้าพูดเข้าไปทำไม
อันนี้อะไรครับเนี่ยถ้าใครตอบได้ช่วยหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นทันสมัย 2019อะไร
ครับผม ภาพนี้ต่อเลย
ให้ระมัดระวัง
อะไรอ่ะ ผีถ้วยแก้วเหรอ
มันเป็นคำสุภาษิตเหรอผีถ้วยแก้ว
มีพระจันทร์อ่ะ
มาหลอกมาหลอน
โอ้โหศาล เจ้าที่ โอ้อันนี้ก็ยากนะครับ
น้ำลดตอ น้ำลดตอ
อ๋อน้ำลดตอ และอันเนี้ยครับ
อะไรไม่รู้
เก็บผลไม้นะครับ
<laughs>
ยากแฮะ
เก็บดอก
อันเนี้ย
ตักน้ำชะโงกดูเงา
ส่องกระ ส่องกระจก
ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
เออ ใช่เลยอ๋อเพราะว่าคนสาวๆสวยเนาะคนนี้ไม่ค่อยหล่อเนาะ
ก็นี่ไงตักน้ำใส่กะโหลกกะโหลกนี่ไงกะโหลก
อ๋อกะโหลกชะโงกดูเงาครับผม ครับ ตุ่มมังกรนะครับ จับปูใส่กระด้งอันเนี้ยจับปูใส่กระด้งและอันเนี้ยตักน้ำใส่ตุ่ม อ่า อันนี้ตำพริก
ละลายแม่น้ำ
ละลายแม่น้ำโอ้โหพริกท่าทางจะเผ็ดน่าดูเลยครับ ภาพนี้อะไรครับ
พายเรือวนในโอ่งอ่าง
พายเรือในโอ่ง
ในอ่าง
ในอ่าง
เหมือนกับทำอะไรก็วนๆทำ ตาไฟ ตาร้อนอิจฉาตาร้อน
อ๋อ นี่ไง เขาอิจฉาคู่นี้กันไง เลยตาร้อนเลยครับผม
สวี
อันนี้อะไรครับ
ปั้นบัวปั้นควายอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ปั้น อ๋อครับ ให้ลูกท่านเล่นนะครับ อันนี้เหมือนไททันเลยเนี่ย แขนไททันโผล่มาได้ไง
กล่าวมาลง
ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะ
คนงามเพราะแต่งนะครับเห็นไหมครับ
ทาลิปสติก
ภาพนี้อะไรครับ I am อ๋อ เจ้านายคนที่หนึ่ง เจ้านายคนที่สอง
บ่าวสองนายอะไรวะ
อ๋อ บ่าวสองนายนกสองหัว
ไม่ใช่ นกสองหัว
อันนี้นกสองหัว บ่าวสองนาย
ใช่ก็เนี่ยมันเป็นสุภาษิตไงนกสองหัว
ครับผม
อะไรวะ
นะครับ
บ่าวไม่เลือกนะไม่ใช่
วัวหายล้อมคอก
เขียน ใช่
วัวหายไปแล้วเพิ่งจะมาตีคอกนะครับ
อืม
ตรงนี้
อืม วัวสันหลังบะ
โอ้ วัวสันหลังว่ะอ่าฮะ อ๋อ แบแบ
ต่อหน้าไหว้นี่ไง
ต่อหน้าไหว้ รับหลัง
หน้าไหว้หลังหลอกไงที่เมื่อกี้เรามา
นะครับ
ใช่ไหมหน้าไหว้หลังหลอกเลย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
กัดตูดหมา
หมากัด
หมากัดอย่ากัดตอบโควิด-19
อย่ากัดตอบ
อีกแล้ว
โอ้โห ยังกับผีกัดจะกัดตอบ
ด่าตอบ รูปจมูกเสือ หมายถึงว่าไปทำอะไรกับคนที่มีอิทธิพล
อ๋อรูปจมูกเสือ อ๋อ ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ทอง
คนนี้รวยนะเนี่ย
เศรษฐี
ทองท่วมหัว
เอาตัวไม่รอด หนีเสือป่าจระเข้เนี่ย
อุ๊ย อันนี้ส้มหยุดส้มหยุดว่าไงครับ
ส้มหยุด ส้มหยุด
ห้ามเหรอ เขาห้ามเลย
หนีเสือป่าจระเข้ไงส้มหยุด
อ๋ออันนี้ใช่เลยเนาะ ภาพต่อมาครับ โอ้โห ทำไมเป็น F4 ครับ
หัวฟูเสือนอนกิน
อ๋อ เสือนอนกิน ใช่ แล้วผู้หญิงทำอะไรอ่ะ จิก ไม่แน่
ผมหยิก
เออ ผมหยิก
มีด้วยเหรอ
อันนี้อะไร ทำไมจระเข้เป็นเบบี้จระเข้อะ
เลี้ยงลูกเสือลูกจระเข้ไง
อ๋อ
คือเลี้ยงมาแล้วเป็นโจรไง
เอ้า เราได้เลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย ลูกเสือลูกจระเข้
เออเสือ เสือเลี้ยงเสือ
อันนี้เลยครับ ตบหน้า
ลูบหลังตบหัวแล้วลูบหลัง
ลูบหลัง โอ้โห ตบหัวแล้วลูบหลัง
เราแหละชอบทำตบหัวแล้วลูบหลัง
ครับ ทำบ่อยครับ อันนี้นะครับ
ขวานผ่าซากพูดจา
พูด
ขวานผ่าซาก
อ๋อ ครับ อันนี้อะไรครับ
ท้องก่อนแต่วัยเรียน
อ๋อ
รีบรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียน อะไรวะ
อ๋อวัยเรียนนะครับอย่า ต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้ก็คือท้องก่อนแต่ง
เออ
ไม่ใช่
พูดไป สอนนี่เป็นแค่
อันนี้อุทาหรณ์นะครับ
บอก ให้สอนวัยรุ่น
ครับผม วิบวับครับ ปอกลิงปอกกล้วยเข้าปาก สาวไส้
ให้กากิน
ให้กากินนะครับ เฮ้ย
ล้วงคองูเห่า
เออว่ะอันนี้ล้วงคองูเห่า อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรทุกเสือ
รูปอันนี้ก็รูปจมูกเสือนั่นน่ะ รังนกเหรอ สำเภาล่มเหรอ
มันมีปูด้วยนะ
ทอง ทองล่มสำเภา เอา
เรือล่มในหนอง เนี่ยเรือล่มในหนอง
ใช่อ๋ออันนี้ไงปูมันไม่มีเลือด
ขูดเลือดเอากับปู
เออ ครับผม
ขูดเลือดเอากับปู แล้วว่า
ครับ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคานะครับ
ซื้อกินไม่หมด
คดกินไม่นานนะครับ
ก็ต้องไปใช่คน
อันนี้นะครับคดกินไม่นานนะครับ
จริงเปล่าตอนนี้ จริงหรือเปล่า น้ำลดตอผุด
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เห็นกอจากเป็นดอกบัว
นะครับแล้วก็อันนี้อะไรครับเผาทอง
น้ำลดตอผุด น้ำ
เผาทองอะไรครับ
ลดตอผุดอันนี้ไม่รู้
เอาทองมาเผาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
โอ้
นะครับตรงนี้เห็นไหม
เก่งอันนี้อะไรอ่ะ
ศาสตร์โคนครับ
เดี๋ยว
ใช่ไหมครับศาสตร์โคนศาสตร์สี
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ปลาย่างจะกินแมวคนอะไร
แมวกินไปให้แมวเฝ้าปลาย่าง นี่ไง แมวเฝ้าปลาย่าง
ปลาย่างจะไปไหน เขาทำอะไรครับ
อ๋ออัดยายซื้อขนมยาย
อัดยายซื้อขนมยายนะครับ
ก็ยายเอา
ทำไมเห็ดขึ้นที่ก้นครับเนี่ยอันนี้
เห็ดโคน
แล้ว เห็ดโคนเหรอแล้วทำไมเด็กคนนี้เขาโดน เสี้ยนตำอ่ะ แกว่งเท้าหาเสี้ยนเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับตอบได้เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เห็ด หัวเห็ด
อันนี้วัดรอยตีนนะครับ
วัดรอยเท้า
อ๋อโทษครับวัดรอยเท้าครับ
วัดรอยตีน
เขาทำอะไรครับเนี่ยกินแกลบ
เกลือกินแกบไงคนจนไง
อันนี้กินเกลือกินแกลบนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ เห็ดอะไรเห็ด
อันนี้ได้ไหมครับเนี่ยอะไรครับทำไมเห็ดขึ้นที่ก้น
ถามอะไร
เนี่ยเห็ดขึ้นที่ก้นแล้วคนนี้ก็โดนเสี้ยนตามเท้า อันนั้นผ่านใช่ไหม มาต่อ
วัว
เห็นไหม
แหว่งเท้าหาเสี้ยน
เห็นไหมเออ
จริงเหรอ มันมีเห็ดได้ยังไง
อันนี้อะไรครับ เขากำลังให
ชี้วัว
้ฟางอ่ะ
ไม่ใช่นี่หอบบ้าหอบฟางเพราะมันมีกระป๋อง
อ๋ออันนี้ บ้าห่อฟางเนาะและเนี้ย
แต่นี่ไม่รู้อะไร
โคขืนให้กินหญ้า
อ๋อข่มขืนให้กินหญ้า
แต่อันนี้นะครับทุกคนช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับ วัวกินหญ้า
คนกินเกลือวัวมีเพชร
ใช่เหรอวัวกินหญ้าเหรอแพ้รับบาปนะครับ
ไม่ใช่
แล้วก็อันนี้นะครับอะไรครับ ต้มเลยครับ
ไม่รู้
โอ้อันนี้ก็สุดยอดช่วยหน่อยนะครับ
ต้มปลาไหลสุดแซ่บต้มเปรต
เออ
ไม่ใช่สุภาษิตเลยจ้าจะต้มเปรต
อ๋อไม่ใช่เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ
หอกหัก
ดาบหัก ทำไมเสือกับเรือเป็นไงเนี่ยอันเนี้ย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เออครับผมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ
ดื่มเหล้ามันขมดื่มนมดีกว่าค่ะคุณค่ะ
คุณครับดื่มเหล้ามันขมดื่มนมดีกว่างั้นกินเบียร์ครับ อันนี้อะไรอ่ะเอากระดูกมาแขวนคอ
เป่าหู
เอ้ย อันนี้ตัวนั่นนี่
กอเรียนกอรัม
กอลัมเป่าหู
พูดไม่เข้าหู
อันนี้อะไรครับ
ตกอะไรพลอยโจร
อ๋อตกกระไดพลอยโจร
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
หนึ่งตาไหลปากคืออะไรครับ
สิบปาก
ไม่เท่าตาเห็น
ใช่ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ไหว้พระโอ้ มีปากอยู่10 ปากจริงๆด้วยไม่เท่าตาเห็นนะครับ คนนี้นะครับเขาไหว้พระแต่คนนี้นะครับเขาด่า เขาว่า
คนเสือคนสวยถือศีล
คน
อะไรบาปไม่รู้ คนขี้บาป
อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ
ยิงนกนัดเดียวยิงนกกระสุนสอง
ได้นก 2 ตัวนะครับ
ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
อ๋อลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
อันเนี้ยเราเลย
อันนี้อะไรครับ
ไอ้เท่า
ไอ้เท่า
หัวงู
<laughs> ใช่เหรอไม่ใช่แล้ว
ใช่นี่ก็เท่าหัวงู
อันนี้หัวอะไรเนี่ย
งูสองชั้นอีกต่างหากไม่ใช่งูชั้นเดียวเห็นไหมมีงูสองตัว
โอ้ อันนี้เขา
มีงูสองตัว
เหรองู2 ตัว อันนี้อะไรอ่ะ
ใจเสือ
โอ้คนนี้ใจเสือนะครับ
อะไรนะไม่ใช่ หน้าสวยใจเสือ
เออหน้าเนื้อใจเสือครับ
เออเนื้ออยู่ตรงไหนอะ
ใช่เหรอ
ใช่นะเนี่ยใจเขียว
วันนี้อะไรครับเนี่ย
ใจบาป ก็มันต้นงิ้วเนี่ย
ได้
ใจไม่รู้
อันนี้อะไรอ่ะ
ใจเทวดา
อันนี้ทำไมเป็นท่อนท่อนเหรอ
ใจบาป
ท่อนไม้ท่อนเฟิร์นโอ้โห นี่สองภาพนี้ก็ยากนะครับเดี๋ยว
ยากนะ
ช่วยหน่อยนะครับ
เขาไม่ขีดแล้วมันเป็นรูปเดียวกันแล้วมันต่อกันนะ
เคลี้ยงงูไม่พ้นคอ
ถึงน้ำ
อะไรปลาครับตัวเนี้ย กระชังปลาข้องปลาเหรอ
ปลา ตกเบ็ด
งงนะอันนี้
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
นี่แหละอะไรนะ
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
ใจ
นะครับ
ใจไหมไหนพายไม่เห็นพาย
มือไม่เขียน
ใจเคียอ๋อ ใช่ ไม่เขียนแต่เอาตีนลบอ่ะเขียนด้วยมือลบด้วยเท้า
เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าใช่
กำปั้นทุบดิน
กำปั้นทุบดิน
น่าจะวาดดิน
ลูกเจี๊ยบในกำมือ
ลูกไก่ในกำมือ จับปลาสองมือ
จับปลาสองมือขอบคุณมากนะครับโอ้โหวันนี้สนุกมากเลยครับผม